สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไวสิพาพี่น้องไปอันหน้าโคกน้ำแทงเนาะ ตอนนี้อยู่บ้านคำแพง สิไปหน้าโคกน้ำแทง ไปเก็บผัก ไอ้ผักกาดจองพี่น้อง อยู่อันหน้าโคกน้ำแทง แต่ก่อนน่ะหลายเนาะ เอาเป็นกระสอบก็ได้
เดี๋ยวนี้เด้
แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ ต้องไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ต้องไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันสิงามคือเก่าบ่หรือแนวใด ไปแม่น้องวิ ถ้าสิขี่รถมอไซค์ไปเนาะ ไปโคก ถ้าสิไปทางใหญ่ ทางน้อย
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี สิพาไปเก็บผักก้านจองมากินแกงหน่อไม้นะ
เออ
กินหมากแข้ง
เก็บครบนะ
ไปนำกันเลยเนาะ
ไปกินเลย
เออ แม่มันหาเว้ย สิเก็บปลาดุก
ทางก็แบบว่าซอกหลีกแน่เนาะ แม่นบ่ เอิ้นซอกหลีกอยู่บ่ หลีกคันบ่ได้ โอ้ เขาจะเอาเห็ดชุดแสงตาเลยเนาะ สวนอ้อยบ่ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ รู้สึกว่าเขาเจ้าสิไถขาดเนาะ ไปนำบ่าวไว เอาเจ้าคือบ่เอากระสอบไปนำ แนมไปเห็นอยู่นะ บ่าวไวบ่มั่นใจว่ามีผักก้านจองเนาะ เพิ่นย้านอัน เขาเจ้าไถเบิด เขาเจ้าไถปลูก ก็สิแม่นปลูกข้าว แนมเบิ่งจากลักษณะเนาะ เป็นว่าคือขาดขาดหน้ากะ แนมไปเห็นรถไถสองคัน โอ้ บ่าวไวไปทางนั้น เป็นน้ำคำเด้ทางนี้เนาะ น้ำคำไหลตลอด เดี๋ยวรอฟังเบิ่งบ่าวไวก่อนเนาะ มีบ่
มีอยู่แต่ละลงไปเบิ่งอยู่พุ่นก่อนเถื่อมันงามอาจจะกลับขึ้นมาใหม่ไปพี่น้อง
อยู่นี่บ่งามบ่
หามีอยู่แต่บ่หลาย บ่งามปานใด ขึ้นมาจากมาเอา
ไป เฮาไปนำกันเลยเนาะ
แล้วลงไป
นำบ่าวไวไป มี นำบ่าวไวมาพี่น้อง สิมาเอาผักก้านจอง มีก็คือบ่หลายเนาะ อันบ่อนเฮาเคยมาเอาน่ะเด้
ต้องแก้ถุงบ่วะ
แกะโลด
คือสิเลิกซั่นล่ะเนาะ
เออ บ่ละ บ่เลิกดอก เอาแกะโลด มันจั่งส่งบ่เปียก มาไว้สิโชว์โป๊ะ
เป็น
บ้านเฮากะไปเอาผักกัน มาเอาผักกันจองเนาะ บ่อนเฮาเคยไปเอานั่นเด้จ้ะ เอาคือขึ้นในส่งน่ะ มันสิเปียก อยู่ข้างน่ะก็มีเด้ผักกันจอง ไปทางบ่ก็มีคือกัน บ่อนนี้เจ้าว่าข้อยเคยมาหาหน่อไม้บ่ แม่นบ่วะ ข้างนั้นเนาะ บ่แม่นข้างนี้เนาะ กะข่อยบ่ลงดอก ข่อยย้าน ย้าน ย้าน ตบละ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  มาไว้เอา บ่อนที่เฮาเคยเอาหลายๆนั่น เขาเจ้าดำนาบ่ เลยบ่มีบ่ เขาเจ้าเฮ็ดนาใส่ โอ้ย ลืม เห็นหมากผักกันจองแล้วลืม ลืมแล้วย่าเวิ้นว่า เอานี่เด้อยอดอ่อนๆมันน่ะ ยอดอ่อนๆหากะเกิดนะมันจั่งแซ่บ ย่าเวิ้นว่า เอาไปกินนะกว่า แล้วว่าดอกอันผักขะหญ้าน่ะ แฮงแซ่บกว่ายอดมันแล้วว่า ของมือสองวะจะยันมันเปียงเนาะเอายอดอ่อนๆมานำมีหอยบ่จะย่างลงไป บ่าวไวกำลังตะคุ่มตะคุ่มเอาบ่เขาแนมเห็นนี่มีแต่ก้อหน่อไม้บงเนี่ยนี่เนาะ
ก็ไม่ก็สร้างนี่
ก้อหน่อไม้ก็สะ เออบ่แม่นก้อหน่อไม้บงก้อหน่อไม้กะสะ มีหน่อไม้ไหลก้อหนึ่งแนมไปเห็นเนาะเออมีก้อหน่อไม้บงเบิดสะออมอยู่นี่เด้อ่อนๆทางนี้
ฮะ
อ่อนๆทางนี้เด้
ไหนโอ้โหพ่อปะ
พ่อ
ฮะ เอาเนาะ
เอาใส่อันนั้นที่ใส่กระสอบก่อน ปีนี้แต่เก่าพี่น้องก็สิเคยเห็นเนี่ยเนาะมาเอานะหลายหลายผักกันจองนะแต่อันนี้เป็นเห็ดหน้าใส่มันละบ่มี มีอยู่เทิงอันนี้ผักกันจองเนี่ยเอาไปกินกับตำหุ่งแกงหน่อไม้
ร้อยฝากตีนก่อนบัดจม
เมื่อบัดแก่ส่งมานุ่งบ่บัด
ไม่เนาะเจ้าปิ้งจับไปเยอะ
อ้ายมีปิงติ
มีเฮ้
เออเบิ่งคักๆติล่ะจังนั้นผัดโอโต้นโอโต้น
สิเดินทางเมื่อบ้านน้องสาว
เอาเมื่อนี่ออกหน้าอีกบ่
จังหวะเอาหน้าเอาเครื่องเนี่ยจังว่าไว้รถไปให้พี่น้องวันนี้เดินทางกลับบ้าน
ยัง
<laughs>
เมื่อมาตัดกลับบ้าน เมื่อบ้านกำแพงก่อน น้องยังก่อนนี่นะ
คุณท่าน
เขาจะเอาดูดบ่น้องที่เราลงไปกินนี่นะ
แม่น
อันนี้ก็เข้ามาแต่อันนั้นแหละเนาะ มาจากคลิปตัวก่อนนั่นแหละคลิปโตที่เขาไปอันยาม โคกน้ำแทง เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละเนาะ อึบ เพิ่นก็เอาของหลายแนวให้เรา ทั้งหน่อกล้วยข้าวก่ำ แล้วก็ อึบ ทั้งหน่อกล้วยข้าวก่ำแล้วก็เป็ดน้อย อื้อหือ อึบเอาใส่บ่ไว้ที่อยากเปียกๆนี่หน่อกล้วย แป๊บๆขึ้นก่อน อึบ ไปได้นี่ บ่ใช่เลข ทางเขาเจ้าขุดย้อนว่า มันสูงเนาะขุดให้มันเลิก มันเป็นโศกเลย สำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้สำหรับ คลิปไปเก็บผักกันจองเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เนาะพ่อน้องวีกับแม่น้องวีเนาะพี่น้อง พบกันคลิปหน้า